สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตรเรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปส่งท้ายปีก่อนขึ้นปีใหม่วันนี้ก็เลยเอาเกร็ดเล็กๆของวันปีใหม่ว่าทำไมเขาถึงต้องเอาวันที่1มกราคมเป็นวันปีใหม่สากลเพราะว่าวันปีใหม่ของแต่ละชาติเนี่ยจะมีหลักเกณฑ์ที่ต่างกันออกไปมีทั้งจันทรคติปฏิทินจีนปฏิทินฮินดูปฏิทินของอิสลามและแต่ละที่ก็จะมีวันปีใหม่ไม่เหมือนกันอีกครับโดยหลักเกณฑ์ของการที่เรียกว่าครบรอบ1ปีจะวัดจากระยะเวลาที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์1รอบเรื่องของการนับปีก็ต้องย้อนไปตั้งแต่สมัยบาบิโลนเมื่อ 4,000 กว่าปีมาแล้วชาวบาบิโลนจะดูดวงจันทร์ดวงแรกที่ลอยขึ้นบนฟ้าในยามราตรีที่ตามหลังเรียกว่าวสันตวิสุวัตเป็นวันที่ระยะเวลากลางวันกับกลางคืนเท่ากันทั่วโลกเรียกว่าเป็นวันเริ่มต้นแห่งฤดูใบไม้ผลิจะอยู่ในช่วงปลายมีนาคมเมื่อแสงแดดกับความมืดมีความเท่ากันเกิดขึ้นบนท้องฟ้าชาวบาบิโลนจะนับว่าวันนั้นคือวันเริ่มต้นปีใหม่และทำเครื่องหมายขนาดใหญ่ที่เรียกว่าอาคิตูมาจากภาษาของซูเมเรียนสำหรับข้าวบาเล่ที่ถูกตัดในฤดูใบไม้ผลิจะมีการประกอบพิธีกรรมดังกล่าว 11 วันนอกจากจะเฉลิมฉลองปีใหม่แล้วพิธีอาคีทูยังเป็นการฉลองชัยชนะของเหล่าเทพแห่งท้องฟ้าของชาวบาบิโลนแท้จริงแล้วก็คือชัยชนะของกษัตริย์บาบิโลนนั่นเองครับส่วนมากการทำปฏิทินวันแรกของปีจะเกี่ยวข้องกับเรื่องทางการเกษตรหรือเรื่องทางด้านดาราศาสตร์อย่างในอียิปต์การเริ่มต้นปีจะนับด้วยเหตุการณ์น้ำท่วมประจำปีเป็นน้ำไหลหลากที่มาจากแม่น้ำไนล์เหตุการณ์ดังกล่าวก็ยังสอดคล้องกับการเพิ่มขึ้นของจำนวนหมู่ดาวซิริอุสบนท้องฟ้าหรือวันแรกของปีใหม่มักจะเกิดขึ้นพร้อมกับดวงจันทร์ใหม่ซึ่งนับเป็นดวงจันทร์ที่2หลังจากดวงจันทร์ในฤดูหนาวครับส่วนปฏิทินโรมันในสุริยคติเดิมทีแล้วปฏิทินโรมันตอนต้นจะมีการใส่เดือนเข้าไปด้วยกัน10เดือนและจะมี304วันโดยการเริ่มต้นปีใหม่แต่ละปีนั้นจะเริ่มต้นจากการเกิดวสันตวิสุวัตซึ่งประเพณีเริ่มมาจากโรมูลัสปฐมจักรพรรดิผู้ก่อตั้งกรุงโรมในศตวรรษที่8ก่อนคริสตศักราชต่อมาในยุคของนูมาปอมปิลิอุสได้เพิ่มเดือนอีก2เดือนเข้าไปในปฏิทินชื่อว่าแจนยูเรียสและเฟบรุอาริสซึ่งก็คือเดือนมกรากับกุมภาพันธ์ตามลำดับครับโดยชื่อแจนยูเรียสมาจากชื่อของเทพเจ้าเจนัสเป็นเทพที่มี2หน้าชื่อว่าเทพแห่งการเริ่มต้นส่วนเฟบรุอาริสมาจากภาษาละตินที่ชื่อว่าชาล้างเป็นเดือนที่ผู้คนต้องชำระล้างตัวเองให้สะอาดรอบปีใหม่ครับ เมื่อปฏิทินเริ่มไม่สอดคล้องกับดาราศาสตร์หรือการขึ้นของดวงอาทิตย์พอมาถึงใน 46 ปีก่อนคริสตกาลในยุคของจักรพรรดิจูเลียสซีซาร์จึงทรงปรึกษากับนักดาราศาสตร์และคณิตศาสตร์พวกเขาแนะนำให้ใช้ปฏิทินจูเลียนซึ่งมีความคล้ายกับปฏิทินเกรโกเรียนที่มีความทันสมัยโดยที่ประเทศส่วนใหญ่ทั่วโลกก็ใช้กันอยู่จนถึงปัจจุบันการปฏิรูปให้ใช้ปฏิทินจูเลียนซีซ่าจึงกำหนดให้วันที่ 1 มกราคมเป็นวันแรกของปีเพื่อเป็นเกียรติแก่เทพเจนัสเพราะการที่เทพองค์นี้มีสองหน้าหมายถึงการมองไปในอดีตและปัจจุบันชาวโรมันจะฉลองด้วยการถวายเครื่องบูชาแก่เจนัสและตกแต่งบ้านให้สวยงามต้อนรับเทศกาลขึ้นปีใหม่โดยในยุโรปยุคกลางเปลี่ยนวันที่ 1 มกราคมเป็นวันแรกของปีชั่วคราวเพราะมีวันที่สำคัญทางศาสนาเพิ่มมาอีกก็คือวันคริสต์มาสสมเด็จพระสันตะปาปาเกรกอรีที่ 3 สถาปนาวันที่ 1 มกราคม เป็นวันขึ้นปีใหม่ในปีคริสตศักราช 1582 ด้วยเหตุนี้วันขึ้นปีใหม่สากลจึงเป็นวันที่ 1 มกราคมของปีครับในประเทศไทยได้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่จากเดิมที่ใช้วันแรมขึ้น1ค่ำเดือนอ้ายซึ่งเป็นจันทรคติของพุทธศาสนาโดยนับฤดูหนาวเป็นวันเริ่มต้นแห่งปีต่อมาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามความเชื่อของพราหมณ์โดยถือเอาวันขึ้น1ค่ำเดือน5เป็นวันขึ้นปีใหม่ซึ่งตรงกับวันสงกรานต์ต่อมาเพื่อให้ตรงกับสากลโลกจึงมีพระบรมราชโองการให้ตราพระราชบัญญัติปีปฏิทินพุทธศักราช 2483 โดยมีหลวงวิจิตรทวารการเป็นประธานกรรมการที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์ให้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่ 1 มกราคมโดยเริ่ม 1 มกราคม 2484 เป็นวันขึ้นปีใหม่มาจนถึงปัจจุบันครับเรื่องที่มาของวันปีใหม่ก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้เห็นไหมครับว่าการเมืองเนี่ยแทรกเข้าไปในทุกที่แม้แต่ศาสนาปฏิทินวันเดือนปีก็ยังตกอยู่ภายใต้ชนชั้นปกครองโดยจักรพรรดิและผู้ปกครองที่มีอำนาจว่าจะปีใหม่ด้วยหลักเกณฑ์อะไรและทั่วโลกก็ได้กำหนดใช้แบบนี้ไปแล้วก็คงต้องยึดถือตามนั้นครับดังนั้นก่อนจากกันก็ขอสวัสดีส่งท้ายปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านและก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากันแล้วกันนะครับในวันปีใหม่ก็จะมีคลิปสนุกๆรอท่านผู้ชมอีกมากก็อย่าลืมติดตามกันนะครับเมื่อเรามาถึงตรงนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสามารถกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยครับสวัสดีครับ